ส่งงาน เครื่องบดห้ำพี่น้องครับ พิกัดบ้านหัวแฮด ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เครื่องบดจากโรงงานวิไลการช่างนะครับ เป็นขนาดลูกหิน24 นิ้ว มอเตอร์มิตซู 5แรงครับ ระบบการทำงานครับ ตามรูปแบบตามสไตล์ของวิไลการช่างครับ นิ่มๆครับเรื่อยๆบ่บีบเครื่องบ่เร่งเครื่องทำงานแบบสบายๆครับ
ผมมาอยากได้มันอยากได้มาเลยเหรอคอยมันไหลมา
อันนี้เป็นแกบครับแกบจากโรงสีครับ ระวังหินเด้อปลาอย่าให้มีหินเลย
คือเราบ่มีอะไรเนาะ
ถ้ามันหินเขาไประเบิดเถิดเทิงได้เลย สิ่งที่พี่น้องต้องระวังระมัดระวังนะครับเวลาพี่น้อง นำแกบขึ้นไปบดนี่ก็คือ เป็นพวกหินพวก หัวน็อตพวกอิหยังพวกนี้นะครับระวังครับ อย่าให้มี นี่แกบครับ แกบจากโรงสีอยู่ใกล้นี่ หลังจากที่พี่น้อง เอาวัตถุดิบใส่แล้วนะครับใส่เข้าไปถึงกระบะแล้วเรียบร้อย พี่น้องสามารถปล่อยให้เครื่องทำงานไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องก็นำเวลาส่วนนั้นไปหาเกลือเป็ดเกลือหมู บ่ต้องเฝ้าครับ บ่ต้องไปแย่ครับ เอาปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยครับแกบห้ำไหลลงไปเรื่อยๆ
เนี่ยอันบ่มีแนวหมุนแง่เด่น
อย่างเงี้ยครับมันจะติดเลยครับ
ผมมากันดีนั่นผมมา
อย่าจกลงไปนะหันเดินก็มันมีต้นฟันนะมัน
ว่าลักษณะของแกบก็คือธรรมชาติของแกบเนาะครับเนาะมันฟูนะมันเบานะ มันหู้สมัยสนึงมันก็สิบ่ลงมันก็สิอยู่เท่ากับแก้ไขกับโตของมันนั่นล่ะ
ผมมักตัวนี้ผม
แม่นครับ
แกบตัวนี้ก็ตัวนี้แง่บ่มีเนาะ เห็น ม้วนเอื้อนม้วนคัดก็เลยพัดหัวต้นน้อยๆนะแง่ว่าเท่า
เราว่ามักแง่เขาไงเขาว่าเราสิค่ะ
นี่คือ เป็นธรรมชาติของแกบครับน้ำหนักแกบมันเบาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหนักของแกบนี่คือมันเบาครับเวลาห้าวใส่กระบะนี่มันจะบ่สามารถลงไปด้านล่างไปหาหินบดได้นะครับ เขาก็ต้องมี ตัวบังคับตัวนำทางมันลงนะครับก็คือตัวปันข้อครับ ถ้ามันบ่ปันข้อนี่ก็ มันฟู่อะครับมันบ่ลงครับ นี่ครับ กระบะก็มีปิดไว้ครับ
แต่ผมก็บ่เคยบดนะแต่ผมก็บ่ได้แนะนำลูกค้าว่าเอาบด
เขาใส่ไปประมาณจัก กระสอบหนึ่งเขากับไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาได้ครับเขาอยู่ที่บ้าน
หัวแฮดครับ
ตำบลธัญญาเนาะ
ครับครับ
อำเภอกมลาไสย
กาฬสินธุ์ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องผู้อยากได้ห้ำก็มานี่เลยครับลงสีอิหยังครับป๋า
ลงสี ลุง <laughs> เรื่องทรัพย์วิจิตร
อ๋อโอเคอยู่ทั้งเส้นถนนทั้ง คันเขามาจากทั้งบ้านไอ้ไม้ไทยนี่เขามาเลยวัดมาเลี้ยวซ้ายเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เลยเขามาเลี้ยวซ้ายเขามีห้ำมีหยังจำหน่ายบ่ป๋า
ครับครับ
ห้ำกิโลจักบาทครับ
ผมขายบ้าน5 บาท 6 บาทเลยครับ
โอ้ห้ำนี่ถือว่าถือแห้งเลย
เถอะครับ
ถือครับพี่น้องครับมีหยังพี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาหาป๋าเลยครับนี่ครับเครื่องบดห้ำครับลงไม้ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
0880254974ครับ
เอาอีกรอบนึงนะครับป๋า
0880254974ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ